วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Electro V สอง นะครับผมหรือว่าหมัดเผ่ามิง V สอง นั่นเอง นี่ก็คือการโจมตีปกตินะครับ สำหรับ skill แรกนะครับผมจะทำการพุ่งไปยังศัตรูนะครับผม สร้างความเสียหายได้โคตรแรงเลยนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะกดค้างได้ด้วยนะครับผม อย่างนี้เลย ต่อมานะครับผม skill สองจะเป็นการพุ่งใส่ศัตรูแล้วก็ระเบิดนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เรามาดูความไกลของมันนะครับ นี่เราสามารถใช้เดินทางก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ยอดเยี่ยมมากๆ skill C นะครับผมจะเป็นการพุ่งไปใส่ศัตรูแล้วก็ยกศัตรูขึ้นฟ้านะครับผม ซึ่งศัตรูจะลอยขึ้นฟ้านะ ส่วนวิธีการได้รับนะครับผมให้ทุกคนมาตามผมเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมทำการมาที่เกาะเต่านะครับผม ซึ่งเป็นเกาะใหม่นะ เราก็จะเห็นที่รับ quest แล้วก็ มาทางนี้นะครับผม นี่นี่เราเข้ามาทางนี้เลยนะครับ เราก็จะเห็นเสาที่ล้มอยู่นะครับผม ให้เราข้ามไปนะครับ แล้วก็จะมาเจอกับตัวนี้นะครับ เราก็สามารถมาคุยได้นะ ตอนแรกเนี่ยมันจะให้เรา ทำการวิ่งนะครับผม หรือว่าทำอะไรก็ได้ ให้ไปถึงแมนชั่นนะครับผม ภายใน สามสิบวินะ โอเค เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวผมจะนำทางท่านผู้ชมไปดูนะครับผม ผมก็จะพยายามนับนะครับว่า ผมจะไปถึงภายใน สามสิบ วิหรือเปล่านะ โอเค ไป ตรงนี้นะครับผมคือแมนชั่นของเรานั่นเองนะครับผม นี่ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะครับผม แต่ว่า ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ ทำให้มันทันแล้วกันนะครับ โอเค ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ก็ไม่ไกลมาก ถ้าใช้ผลแสงก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็จะทำการ สุ่มผลนะครับ มาดูซิว่าเราจะได้ผลอะไรนะ กดไปเลย เราได้สโมกนะครับ โคตรเกลือเลย เอาไปเก็บไว้ดีกว่า นี่ผมก็มีผลพานะครับผม ถ้าหากใครอยาก แลกหรืออยากอะไรก็ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม ส่วนผมอยากได้ผลพิษนะ โอเคนะครับผมก็จะมาลองใช้ Electro V สอง นะครับผม ในการตบคนนะครับ ตอนนี้เราก็เจอเป้าหมายแรกแล้วนะครับ โดนครับ นี่ เราจะใช้ผลแมกมาด้วยนะครับผม เพื่อ สังหารเขานะครับ รู้สึกว่าเขาจะหลบเก่งมากเลยนะครับ แล้วผมก็ โคตรว่าวเลย ไม่โดนอีก โดนครับ โดนเต็มๆเลย โอ้ยเจ็บนะเนี่ย อืม รู้สึกว่าเขาจะใช้ผล เลิฟนะครับ อืม โอ้โห ผมว่ามันจะตายเพราะแมกมานี่แหละ มันไม่ตายเพราะอิเล็กโตหรอก เราจะเก็บมันด้วยอิเล็กโตนะครับ อืม เป็นไง โอ้โห เกือบตายนะเนี่ย ผมว่าใช้แมกมาดีกว่า <laughs> ตายไปครับ โอเคนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุกู